ระบาดนี่ก็ทั้งว่าวทั้งตีแล้วแหละมันระบาด
บ่นะบ่าวเจ้าน่ะทั้งซ้อนแล้วก็ทั้งตีนำ
โดย
อืมแต่เพิ่นก็บ่หลาบเลยล่ะเนาะ
บ่หลาบใหม่ ใหม่ยังบักใหญ่อยู่ตีก็ยังบ่หลาบ
อู้พี่น้องก็คือเป็นแนวนั้นอืม
เป็นเป็น เพิ่นเป็นคนอึ้ง
โดยก็เป็นจั่งซั้นเนาะ นั่นแหละพี่น้องเห็นเนาะขนาดเนาะบ่าวเนาะสาวเพิ่นบอกสอนยังบ่ฟัง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะโดยมาพบพ่อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อตอนนี้กะประมาณช่วงแรงๆพี่น้องเลยโดยกะเข้ามาหาทางน้องน้อยเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ เพราะว่าเช้านี้กะมาหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งส่วนแรงๆว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยโอ้เพราะว่าเช้านี้กะน้องอาร์ตี้กะเอาหวานหางจระเข้อะไรพี่น้องมาทาให้เพิ่นเนาะ อ่าอาจจะไข้อยู่บ่หรือว่าจังใดเพราะว่าเพิ่นก็ว่าทาแล้วมันก็อาจจะไข้กว่ายาสีฟันหั้นนะ ก็เลยสิมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้องอาตีก็เป็นห่วงน้องเพิ่นนำก็เรื่องเอื้อยเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย สิว่าจังใดเนาะ <laughs> บอกสอนอยู่พี่น้องเอ้ยกับอ่าซ้ำบอกได้หั้นแหละน้องน้อยเพิ่นก็เคยเว้าให้ฟังอยู่ว่าเนาะบ่าวเนาะสาวบอกก็บ่ค่อยฟัง <laughs> น้องอาตีเป็นคนอื่นก็บอกได้ซ้ำบอกเนาะ สิว่าจังใด อ่าจักเพิ่นมาหรือบ่ตอนนี้พี่น้องเนาะอยู่นำน้องอยู่บ่มื้อนี้หรือว่า จังใดเพราะว่าจักเว้านำกันหรือบ่เนาะโดยเดี๋ยวน้องอาตีก็สิเข้าไปหาทางน้องน้อยเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศก็ได้ บดๆแหล้วเนาะ เบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดหยังเด้พี่น้องเอ้ยนี่ สบายดีล่ะอย่าไปเบิ่งพุ่นก็ได้เพราะว่าเบิ่งนี่มันเอื้อสินั่ง มันมืด <laughs> อ้าว นั่งอันนี้เออได้แล้ว โดยบาทนี้พี่น้องเอ้ยพวก <laughs> น้องสาวเฮานี่ <laughs> ทรงเก่าทรงเดิมเหมือน มื้อนี้ยังได้ล่ะ อืม เห็นใส่เสื้อซับไปได้พี่น้องไอ้น้องสาวเฮามาบาดนี้ ใส่แต่มื้อวานนี่บ่อีหล่ะแม่นบ่ มื้อใด
โตใหม่
โอ้ตัวใหม่เปลี่ยนแล้ว อืม เอื้อยบอกอยู่ว่าใส่แล้วมันสิลึงบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> มากับมัดผมให้น้องก่อนเนาะบรรยากาศร้อน อืมอิ่มนะบ่กินหมักโมอีหล่ะ อิ่มแล้ว <laughs> หมักโมไอรีเพิ่นซื้อมาฝากพี่น้องเอ้ยอืม
น้องอยากกินหมากโมสีเหลือง
หมักโมสีหยังเกาะ
สีเหลือง
มีบ่
มี
อยู่ไสจะเคยเห็นในไสล่ะหมักโมสีเหลือง
ตลาด
บ่เอ้ยคือบ่เห็นมีบ่สีเหลืองกะ
นี่
อ้าวบัดนี้พี่น้องเนาะมีหอสีเหลือง อืม จังได๋ล่ะหัวน่ะเซาเจ็บแล้วบ่เซาโนแล้วบ่
เจ็บอยู่
อืมยังโนอยู่บ่ตรงหมองมือเจ้าจับเลยบ่ นี่บ่ อืม เจ็บแล้วพี่น้องเนาะอยู่ในหัวเลย จังไดอันทางน้องน้อยเพิ่นเอ้ย <laughs> เอ้ยเอ้ยใหญ่นะมาอยู่บ่ อืมเรามาแล้วจะว่าอะไรใช้ลาวอีกล่ะ บ่ เว้านำอยู่บ่หรือว่าจั่งใด เจ้าบ่ได้เว้านำลาวบ่
โดย
อืม ตอนนี้ยังเครียดอยู่บ่ตอนนี้ อืม เจ้าเจ้ามานี่สิให้เลากินอยู่บ่อีหล่ะถ้ามีแนวกิน บ่ให้กินเนาะ อืม เจ้าก็บอกว่าไปกินอยู่หม้องอื่นเว้าใส่ลาวโลดเด้อถ้าเรามา
โดย
บ่ต้องมากินนำเราว่าสิ เราจั่งอันนั้นแหน่ อืม มาแล้วก็แบบอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยเต้าก็ <laughs> อันลิ้นแตกแหละเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันจั่งหักอีหล่ะ
บ่ฮู้นำเพิ่นน้องน้อยก็ไปเฮือนแม่เฒ่าปามแล้วก็มาแล้วก็ล้างถ้วย เข้ามาในประเทศเตาแตกเลย
อืม ลิ้นเตาแตกพี่น้องเอ้ยอาจจะถูกถ่านหยังประมาณนี้แหละ เพิ่นก็เซยอยู่เจ้าถามเพิ่นอยู่บ่
ถามว่าบ่บ่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
อืม
บ่ได้เฮ็ด ปกติมันมีแต่สิต้มมีอยู่นี่ผัดไปแล่นไปต้มอยู่พู้นเขาเขาสงสัยแหละเพิ่นยิ้มไผสิบ่ฮู้
อืม โดย โดยเจ้าสงสัยว่าเพิ่นเฮ็ดเตาแตก ก็แม่นแน่เนาะอีหล่ะมีแต่เจ้ากับเพิ่นอยู่เนาะ
เออ
สิมีไผ แต่ละมื้อก็มีแต่เจ้า
เตามันสิไปแตกเองเนาะ
<laughs> มันสิมีบ่เตาแตกเองด้วยล่ะเนาะ อืมบ่มีดอก แต่เก่าก็มีแต่น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้มาเช้านี้แม่นบ่อีหล่ะ
โดย
เพิ่นอยากต้มหมี่แม่นบ่
โดย
อืมอยากต้มหมี่กินก็เลยเฮ็ดเตาแตกพี่น้องเนาะเพิ่นว่าคนบ่เคยเฮ็ด อ่าเฮ็ดจั่งใดมันก็ <laughs> เฮ็ดบ่คือพี่น้องเอ้ย อาจจะทุบถ่านลงใส่หั้นแหละ ในร้านนอกก็จักมีหรือบ่พังเบิ่งไอ้มามื้ออื่นสิซื้อลิ้นมัน มันมีอยู่บ่อีหล่ะลิ้นมีแต่ลิ้นมันขายเพิ่นขายอยู่บ่เนาะ เจ้าเคยซื้ออยู่บ่ บ่เคย
มีแต่มีเป็นเตาเลย
อืม โดยมีแต่เป็นเตาเลย เบิ่งหน่วยหนึ่งก็ตั้งห้าหกสิบพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่ก็ได้เนาะ เฮ็ดจั่งใดสิได้นึ่งบัดนี้ มีแต่นึ่งใส่เคียงแหละมีบ่เคียงอีหล่ะ บ่มีบ่ เคียงนึ่งข้าว อืม โดย ยังพังเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังบ่ฮอดตอนแลงอีกตอนแลงสิเฮ็ดจั่งใดอีกบัดนี้ <laughs> โดย เอ้าแต่ละมื้อเนี่ยเพิ่นเอาหมู่มาหลิ้นอยู่อยู่นี่อยู่บ่
โดย
มาทุกมื้ออยู่บ่ล่ะ อืม คือบ่พาหมู่นั่งหลิ้นอยู่นอกหม้องอื่นเป็นหยัง เขามาหลิ้นอยู่ในเพิ่นว่าผิดกับน้องพี่น้องเอ้ย อืม โดย ได้รู้จักกับเพิ่นบ่ รู้บ่ อืม โดย
ตอนเราพงเรา
อืม เอาหมู่หมู่หมู่เอื้อยเจ้านี่นะอยู่อยู่ไสไหนล่ะเพิ่นมานะหลายคนอยู่บ่หรือว่าผู้เดียว
หลายคน
เจ้าเจ้ารู้จักอยู่บ่หรือว่าบ่รู้ รู้อยู่อืม อืม เป็นหยังล่ะตาเจ้าคือเจ็บ
บ่ขึ้น
<laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ หายหลายบ่หรือว่าจั่งใดเฮ้ย
หายลาย
อืม จั่งใดหายนี่เมื่อคืนนี่หายดังอยู่บ่ล่ะ
ดัง
อ๋อติโต <laughs> ต้องสิต้องสิเหลือใจแฮงเลยพี่น้องไอ้น้องสาวเฮาหายดังว่า อืม สร้างเหตุพี่น้องให้เพิ่นก็ได้เนาะทางใหญ่ทางตุ้ยเพิ่นไปสู่กับน้องตัวจอยๆอืม แรงจักว่าสิเอาหมูมาคือเก่าบ่จักเนาะ อืม
เขา
มาจั่งใดพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้
บัดนี้คันเอาหมู่มาให้ออกไปเล่นอยู่นอก
โดยบอกเพิ่นโลดนี่ล่ะอยากอันตีก็อันนั้นโลด บอกว่าบ่ต้องเข้ามาเลิกแล้ว ถ้าอยากไปเล่นก็ไปเล่นอยู่เรือนหมู่ว่าสิ เพราะว่าหมู่อัน หมู่เพิ่นน่ะอยู่ใกล้ๆนี่บ่ล่ะ <laughs> น้องน้อยอยู่ว่าหยังอีล่ะ อ๋อเพิ่นไล่กัน โดย
ไล่เอาหยาดลงโม และหยาดกระปังมงโม
<laughs> ญาติกระเป๋าของโมน้องน้อยหัว อืม ถ้าอันหมู่ถ้าเอาหมูมาอีกเจ้าสิว่าจั่งใดล่ะแมลง
บอกให้เล่นอยู่นอก
บ่ต้องเข้ามาว่าสิเด้อล่ะเด้อเลิกแล้วว่าสิ บางทีก็เฮานอนบ่รู้เมื่อเพราะว่า บัดออกไปพัดลงไขประตูเมี้ยนมันก็บ่ได้เดะเครื่องใช้อิหยังอยู่ในเต็มเบิด
ว่านนี่คือเรียกเขากล้องหลุด
เพิ่นก็เป็นมาหลิ้นนำกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบจั่งใด
กล้องหลุดใต้กับมึงก็
เพิ่นเมื่อนี่มาแต่ละเทื่อนี่เดึกบ่ล่ะ
มึงก็ไปนำมึง
เดึกบ่
เดิก
อืม
เดิกอยู่
เจ้านี่นอนหลับแล้วบ่จักจะว่าอันลุกคือผู้เมื่อใหม่บ่จักแม่นบ่
เดิก
อืม โดย เอาบัดตอนแลงนี่ได้หยังกินใส่ล่ะแนวกินมีอยู่บ่
ไม่เท่าเอาจกเอา
หึ มีแนวกินอยู่บ่ตอนแลง
แล้วแล้วผู้
บ่มี อ้าวบัดนี้พี่น้องมีแต่หมี่กับไข่หั้นแหละเนาะ
มาทักบริ
เด้ไปขอต้มเพิ่นไอ้โม่ก็ได้ เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีอันนั้น อยู่นี่มันบ่มีหม้อ
เท่ากับมันก็
อืมโดย
ไปใส่กับ บ่ม่วนใช่แล้วว่าจะมา
ทางบ่มีเตาอันนั้นนะพี่น้องอะเนาะจั่งใด
มึงบ่โม่เขาบ่มันวะ
มี เอฟ ซี เพิ่นว่าให้น้องน้อยนะเอาเอาน้องน้อยไปนอนเฮือนน้องอาร์ตี้พี่น้องกันเนาะอยู่พี่เพิ่นบ่มีคนอยู่ <laughs> บ่ได้น้อยล่ะเนาะเฮือนก็มีเลยอืม
เวลาที่กินน้ำเย็น
บ่มีน้ำเย็นบ่ในกระติก อืมจักหน่อยจั่งกินนี่ล่ะอยู่โลดมีอยู่ อืม ถ้าว่ามื้อนอนอยู่พุ่นพี่น้องมันอยู่พี่บ่มีคนอยู่ก็มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าปลุกเฮือนแม่นแล้วเนาะ อืม
เฮ้ยว่ามึงก็ชื่อแร อันของกินนั่นเอื้อยปั้นให้นะผู้ใดมาป้อนลูกมึงมึงบ่ได้กินกะ
โดย จักเพิ่นเว้าหยังพี่น้องเนาะแม่ตู้เพิ่น <laughs> เพิ่นเว้าเสียงดังต้องเข้าในคลิปแน่เนาะอืม
ให้กินน้ำเย็น
กินน้ำเย็นบ่บ่เอื้อยสิไปเอาให้เด้อ เอาบัดนี้เอาล่ะทอกใส่จอกบ่หรือสิดูดเลย
ตาประจำใส่มัน
พูดเลย
ดูดโลดบ่เป็นหยังดอก <laughs> เอื้อยบ่ได้ติดโควิด <laughs>
โอ้มีสติก
มีสติ๊กบ่อันเปลี่ยนท่ออีหล่ะเปลี่ยนท่อ
ตอนนี้เรารู้
เอาตัวนี้ลงหลุม <laughs> น้องน้อยบ่ได้ทาลิปพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยบ่ทาลิปมันเลยติดลิป เอาท่อตัดออกอันเอาเอามีดตัดออกก็ได้ละอืม ระวังมือเด้อ อืม เอากินบัดนี้บรรยากาศร้อนซ้ำพี่น้องเอ้ย อืม
อ้าวอีมา
อืม ดูดดีละ
กูไม่อยากแต่กูหนึ่งเขา
เย็นบ่บัดนี้ <laughs> เย็น
อ้าวเอาเมื่อให้เจ้าหัง
อืม เจ็บตาและแบบว่ามันคัดหน่อยนะเนาะหายร้ายพี่น้องเพิ่มคืนนี่เพิ่นซ้อนสู่เอื้อยพังกี้นี่หายดังดังเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยที่ว่าจังใด เนาะ
กูให้แต่ถ้าเท่านั้นแล้วชื่อลูกที่
อืม เพิ่นอยู่เฮือนใกล้เพิ่นก็บ่ฮู้เลยว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้นั่น
อันชื่อหมูมาให้กู คือ
อืม
โลหนึ่ง
เพิ่นมักกินน้ำเย็น
ที่เลยชื่อขวัญ
บ่กินหลายเดี๋ยวอั่นเป็นไข้อีก
ยับไปเด้อคนน้อยกับปนัด พอได้ตัวผู้หญิงไฟเงิน
โอ้เป้โอ้เป้
เอาไป กูบ่อยาก
หืม
ไม่ใช่ ชองล้าน
แป๊บแป๊บพูดดี
จะใครว่าชองล้าน
เพิ่นก็รู้จักกับเพิ่นเด้เพิ่นมาขายเครื่องนี่ล่ะเนาะ
มึงพูด
ขายเสื้อ
แป๊บตอนลงมาตอนตะบิด
ตายได้
อืม
หายล้วน
โดยเย็นกินก่อนนี่ล่ะอืม
ยางมันเป็นได้ไง ลูกมึงสิได้กูบ่ได้ อย่าใครมันจะมาขู่เอาใช่เหรอ
<laughs> ทั้งลุ่มในละเหียหมดเลย <laughs> เอาเอาจออันขึ้นก่อนทางเทิงนะ
มีแต่เงินเขาให้เมื่อไรมึงน่ะสิทีที่สิตายบ่รู้
อืม มือดำ จะได้ละอนาคานะเป็นยังได้ไข้แน่บ่ อืมโดยท่าน่ะก็รู้สึกว่าหยุบหน่อยละเนาะ
มีเงินบ่ยากดอก
บ่แกะเด้อบัดนี้นะ
ที่ลูกหลาน
อืม
กูบ่มี
ล้างมือแล้วพี่น้องไอ้น้องสาวนี่ <laughs> มือเปื้อนเพิ่นว่า
สาว กูได้เงินบัดนี้กูสิซื้อ
มือดำมาได้
มือดำบ่ได้ได้เป็นสาวแล้วสิไปให้มือดำ
โอ้ยใครก็บอกมาหาน้องแจนหนึ่งซื้อ
อืม
แจนหนึ่ง ชื่อเอาลีกมือน่ะมามาสัก
มีข้าวเลย
อืมกินน้ำอีหล่ะบัดนี้
กูไว้ใจก็เอามาป้อนบักเจกระชองก่อน
อืม
ก็มาป้อนบักบักไส้อีก
เพิ่นเว้าดังๆพี่น้องเนาะแม่เฒ่าดังก็ <laughs> เพิ่นเว้าดังกว่าเว้าอีกกลางคืนนี่เพิ่นเว้าเสียงดังอยู่เว้ยล่ะอืม
เอาผู้บ่มักก็บ่มักได้ลูกเอ้ย
น้องน้อยบ่เคยเหงาดอกพี่น้องอยู่แถวนี้นะมีแต่สิม่วน
ผู้บ่มัก
<laughs> บ่ม่วนอย่างเดียวก็คือแบบเอื้อยเพิ่นเนาะเอื้อยมาซ้อพี่น้องเอ้ย
มาแล้วก็มาปรุงแล้วก็นี่ผักกะหล่ำกูอยากเลย
อืม
นี่ผักกะหล่ำแล้วก็มาปรุง ลิ้นนู เขาขายนี่ไงไม่คือลิ้นได้เขาขายอันว่าจำเอ็นจำเอ็นเนี่ยเอ็นน่ะเขาใช้น้อยนึง ลิ้นน่ะหูหลาย
เอาบัดตอนตอนเที่ยงนี่นะเจ้าบ่ได้กินข้าวไว้ล่ะ
ว่าอันคนไปนั่งกินอยู่นะตา
ฮะ อ้าวบ่ได้กินเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเป็นจังไดบัดนี้
กิน
มันจากเอ็นนะ
กินอยู่ กินกับหยังน่ะ
ขึ้นกินอยู่เทิง
อ๋อขึ้นกินนำมะนาวอยู่เทิงบ่ล่ะ
เออกินลาบนู
อ๋อ กินลาบหนู
โดย
ว้าติโต เจ้าก็เป็นหนูน้อยแล้วยังกินลาบหนูอยู่ <laughs> แซ่บไว้ล่ะ
นี่
แซ่บ
ไปไปไหวบ่เอาแล้วก็ย่างนี่โลดโอ้ย
แซ่บอืม เพราะว่า
งูใหญ่
จบดี
อ๋อได้กินหนูใหญ่ ว้าติโตพี่น้องเอ้ยน้องสาวบัดได้กินหนูใหญ่ว่ะ
มันมันจะเอาลูกเอาหลานเห็นเลยจริงจริงแบบนั้น
อืม อันนี้ก็จะเป็น อ่าในพักพี่น้องเนาะ ปรึกษากับน้องอยู่ <laughs> ถามเพิ่นว่าจังได๋ล่ะว่าธงผักในผักหลายอยู่ได้นี่ สิปลูกบ่ว่าถามเพิ่นพี่น้องเนาะ
บ่เอาก็ป้าให้เอา
อย่าลืมนี้ไปหลอดนะ
จังได๋ล่ะเรื่องสวนผักนี่ <laughs> อยากปลูกอยู่บ่ หึ เอ๊ะ เอาเอามีดมาถิ่มนี่ผัดไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เขา
อืม
เป็นขาห้องชวนขา
<laughs> ถามน้องก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะยังยังคิด <laughs>
เวลา ยังโจ๊ะ
แม่หลายังโจ๊ะ <laughs> โดย
โจ๊ะ
มีแต่ผู้ใหญ่และพี่น้องเนาะอันปรึกษา ม่วงๆก็มันแชมพูหน่อยบักใหญ่นึง อืม เด็กน้อยเนาะถ้าว่าปลูกพี่น้องเอ้ยต้องรดนี่ก็ตอนเช้าตอนแลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายามนี้บรรยากาศมันก็
ฮอด
อ่าบรรยากาศร้อนแล้วก็เฮ็ดให้ผักเหี่ยว แบบคือแถวนี้มันก็อันนั้นนะ จั่งใดบรรยากาศมันร้อนแล้วก็บ่มีแนวบังอิหยังเลย ถ้าว่าเราปลูกก็ต้องอันได้
เจ้า
รดน้ำหลายๆมันต้องอันใช้น้ำหลายๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้องเพิ่นน่ะแรงแรงบ่ถึง ใช้เอื้อยก็บ่ได้ จั่งใด
เทิง
ใช่
อืมโดย
เฮ็ดเฮ็ดไก่น้ำคือไอ้ชนเลย
เฮ็ดเฮ็ดอันอยู่ใกล้ๆน้ำหน่อยล่ะเนาะแล้วก็
แทงเป็นผักนะเคี้ยวกึม
แฮ่งงามเนาะ อืม อยู่บ้านน่ะเคยปลูกบ่ล่ะ
โดย เคย
เคย อืม
เคยรักษาผักปลูก
น้องสาวพาปลูกพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า น้องน้อยนี่แบบว่ารู้จักแหละพี่น้องเอ้ยถ้าถามเอื้อยนี่จักสิได้หยัง <laughs> บ่มีคำตอบซ้ำก็ยังคิดกันอยู่เนาะเพราะว่าต้องผู้ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยออกความคิดเห็นน่ะ ถ้าว่าเราคิดเองก็ เวลาปลูกมาผัดน้องเพิ่นหิวน้ำหั้นนะเนาะ
พอดีละ
ถ้าว่าปลูกใกล้น้ำนี่จะรดเองก็ได้นั่นแหละเนาะ
โดย
มันบ่ไกล
มันหนึ่งห้าร้อย
อืม แซ่บบ่ มักกินส้มเด้พี่น้องเอ้ยน้องคนนี้ จะเป็นบักม่วงเหิม กินนี่แหละเอ้ยมาเช้านี่ตาตูบตาฟอง ผมก็ยองนำ <laughs> อืม
ตอนอยู่บ้านและลิ้นไม้ละลี ไหมไม้ละขัวได้แหลมๆได้
อืม
ดองอันพอชีวิตดองไปละลีแล้วก็
กินลาย
แทงถึงหัวหัวแตก
โอ้โห
เจ้านะ
นอน
<laughs> พากันหลิ้นเลยหัวแตก อืม
เราก็เรียกว่าเหือลายลงมาบ่จักว่าเลือด
อืม เจ็บบ่ล่ะ
เจ็บหากว่าบ่ได้หาย
เจ็บ อืม มีแต่บาดได้พี่น้องน้องนี่ก็ได้ มีแต่บาดมีแต่แผล มันต้องผ่านผ่านคืนนี้ไปได้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งใด <laughs> ยังคืนนี้อยู่ อืม เอาบัดยามเว้นนี่เพิ่นอยู่ไสล่ะไปไปหาเลาะอยู่บ่ หรือว่าเพิ่นอยู่แถวนี้เอื้อยเจ้านะ
เท่านี้แหละ
อืม เพิ่นกินข้าวกินน้ำอยู่ไสซะยามเว้นนี่มากินอยู่บ่
มา
อืม
น้องน้อยบ่อยากได้เอื้อยแบบนี้
เจ้าบ่อยากได้เอื้อยแบบนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะเป็นเอื้อยเลย มันบ่อยากได้มันก็จั่งใด มันบ่มีไผสิอยากได้ดอกพี่น้องอะเนาะ อืม
ขนาดเข้าไปใกล้เคียงเขายัง
มีแต่บ่ต้องไปอันนั้นนำเพิ่นดอก เว้าคำเดียวคือจะเว้าหั้นแหละถ้าพาหมู่มาก็
เอาอาหาร
ให้ไปหลิ้นอยู่นอกว่าสิบ่ต้องเข้ามา
ที่ว่าอันบ่เห็นบ่ชนว่าจะกินหมดบ่ โอ
สูตรพ้อดอีกพุ่นน่ะ
ยกันผู้เดียวมันก็บ่หมด
มีหยังก่อยล่ะ
สูตรพอด
สูบพอด
ช่องโล
อิหยังพอด
พอดแบบว่าสูบเขาดังแล้วควันออกมาเด้
บ่อื
พอด
ม
อัน ยา
โดย
พอดไฟฟ้าเด้
อืมเพิ่นเอามาใช้อีหล่านะ
กินเพื่อเชน
ชื่ออาร์มไอ
กินรอบเอง
โดย อืมพี่น้องอะเนาะ เป็นเอื้อยก็บ่เฮ็ดอันนะให้โตดีๆให้น้องเนาะ
เฮ็ดคือผู้ชายนี่
เฮ็ดคือผู้ชาย
เขาเร่งขีด
จักสิว่าจั่งใดเนาะคือ เอฟ ซี เพิ่นพี่น้องเนาะเม้นมาก็เออเข้าใจพี่น้องเนาะก็อ่านเบิดทุกคอมเมนต์หั้นนะ
ไม่ใช่
ก็เฮาก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใดมีแต่ อ่าขอบคุณเพิ่นแหละที่แนะนำให้สอนน้องแต่ว่ามันก็
ก็ไม่น่าแล้วถึงสมัย
พี่น้องเพิ่นก็ใหญ่นะเนาะ
ลูกชายโจไปเขาสมัย
สิให้สอนหลายก็คือย่านแต่คือน้องน้อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่าย่านว่าหายหั้นนะ
ใช่
แม่หลาสอนน่ะเคยหายแม่หลาอยู่บ่เพิ่นนะ
เอาเด้อไก่เจ้าเฮือนก็ได้
เคยบ่
โอ้โห
อืม
ว่า
ย่านว่าสอนผัดหายเอื้อยก็บ่ไหวเด้
สะเฮือนคนซับมีคนไปยั่งเอานี่
ก็ห้าวหัน
ฟาดคืนนึงได้สั่นสมัย
ระบาวนี่บอก ไปลินน้ำผู้บ่าวเด็กกลางคืนเด็กจนสอดแจ
เขาว่าล่มกันด้านปั้น
อืมเอื้อยเจ้าน่ะบ่
โดยตอนอยู่บ้าน
เท่
อืม
แล้วก็ระบาวระวาว
มันบ่แท
ระบาว
้คือเมื่อกี้แล้วบัดเวลาซัก
ระบาวดีกาทั้งวาวทั้งตีแล้วแหละมันระบาว
บ่นะบ่าวเจ้าน่ะทั้งสอนแล้วก็ทั้งตีนำ
โดย
อ้าวลูกเคยบอกไปลูกสาวบอกไป
อืมแต่เพิ่นก็บ่หลาบเลยล่ะเนาะ
บ่หลาบ
ขี่รถก็รถเมื่อกี้มาเมื่อนี้ก็รถเมื่อกี้มาว่านี่ก็รถ
ใหม่ ใหม่ยังบักใหญ่อยู่ตีก็ยังบ่หลาบ
อืมพี่น้องก็คือเป็นแนวนั้น
ก็แน่นั่นแล้วก็มันเป็นในตัวเอง
ไปหาลิ้นนำผู้บ่าวว่ะ <laughs> อืม
อึ้งเป็นเป็น เพิ่นเป็นคนอึ้ง
โดยก็เป็นจั่งซั้นเนาะ
หมูอยู่อ่ะกับเจ้า
นั่นแหละพี่น้องเห็นเนาะขนาดเนาะบ่าวเนาะสาวเพิ่นบอกสอนยังบ่ฟัง
ความหมูจะให้ห่างให้มีมันเป็นอะไร
นับภาษาหยังคนอื่นเอื้อยนี่ยอมแล้วเด้อ
ก็คือไป
<laughs> เอื้อยบ่ไหวแล้วเอื้อย
ว่าอัน
อืม
เขาอยากเป็นแม่และ เป็นแม่
เป็น
ของเอื้อยเขาได้ถึงตีจะค่ะค่ะ
สิตีจนหลาบน้องน้อยเนาะเอาไม้ใหญ่ๆมาตีเพิ่นเบิ่งมัดเมี้ยนถ้าเจ้าเป็นแม่เพิ่นนะ
นี่เอาหมายชำ
<laughs> เจ้าคิดในใจจะบ่อืม
คือว่าในตัวอ่อนใหม่
ปวดคักๆลูก
บริยานมีกรรม
โดย เฮ็ดจั่งใดอีหล่าเอ้ย มีแต่อดเอาหั้นแหละสิว่าจั่งใดเนาะ มีแต่เอื้อยก็มาหาอยู่ดอกก็เป็นห่วงหูน้องเนาะจั่งใดเป็นห่วงกว่าคนอื่นเลยแหละ เพราะว่าบางคน
ตอนอยู่บ้านนะเพิ่นตอนยังน้อยค่ะเพิ่นตอนยังน้อยสามารถอะไรดูดู
อืม
ปัญญามาไปติดหมู่
ได้บุญมากอะลูกมาได้ลูกมันกับ
เป็นไปทุกที่ทั่วแดนเลย
อืมไปติดหมู่เลยนิสัยเสียเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย สิว่าจั่งใด
หมู่แถวบ้านเฮานะจึงเขาฮ้องว่าอีหีเขี้ยว
<laughs> บ่
โดย
เข้าห้องเพิ่นน่ะบ่
โดย
โอ
กับ้ลูกปลาเกี่ยว ก็เอาผัวให้เลย
อืม
เลี้ยงกับบริโน
โดยเด็กจักปีหมู่เพิ่นบ่ล่ะ
โดย
อืมเอาผัวแล้ว อ่าก็สิบสามปีพี่น้องเอ้ย
เขาฮ้องอีกะลีอีกะลี
<laughs> กะลี โอ้ยน้องน้อยก็ได้ พี่น้องเอ้ย จั่งใดเจ้าก็บ่เอาเฮ็ดคือเพิ่นได้ล่ะเด้อเฮ็ดโตดีๆเป็นผู้หญิง เอื้อยก็สอนได้แต่ส่ำนี้ล่ะเอ้ย
บ่เฮ็ดดอก
เพราะว่าความเรื่องแบบจั่งใดพี่น้องเนาะผู้บ่าวอิหยังนี่มันก็เออปกติอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เรื่องเฮ็ดกับน้องหั้นนะมันก็บ่สมควรเนาะ เรื่องในเรือนนี่ก็บ่ได้มีหยังหลายนะพี่น้องมีแต่รักษาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ช่วยน้องมันบ่ได้มีหยัง
หากาไปหาลงเซ่ไปหาตีกัน
โดยไปหาตีกับหมู่
ลง
อืม
อันนี้เพิ่น
แบบจั่งใดพ่อเพิ่นก็เคยเว้าได้พี่น้องเอ้ยว่าบอกก็บ่ฟังเนาะ ก็แม่นแหละ
แต่มันป้าเข่านี่ป้าเข่ามาขอยยั่งไปหอดสามสิบโล
เอื้อยก็เป็นคนอื่นแฮ่งแล้วแล้ว ขนาดพวกเอื้อยบอกแม่หลาบอกเพิ่นยังหัว
สิบโล
คนนี้หั้นคันบ่เฮ็ด คันอ้อแอ้เว้าหัวนำนี่
แฮ่งมึนบ่
แฮ่ง
อืม แฮ่งบ่ฟังเพิ่นว่าเว้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้านำตีนำแต่คนนี้จึงพัง
โดย
คาราบาวนี่มีแซ่แล้วแหละ
อืม
เฮาได้นอนตื่นใส่เอาตีนเตะ
โดย เอาบัดนี้เนาะบ่าวเจ้าน่ะเคยตีเจ้าอยู่บ่ล่ะ
เคย ดินคามดินมืดเด้
อืม แบบว่าเจ้าก็เคยลิ้นอยู่นำหมู่เนาะเพิ่นก็ตีสั่งสอนพี่น้องเอ้ยก็ถึงบ่แม่นว่าสิตี
เช้านี้ได้
อ่าสิให้ตายหั้นนะก็ตีพอหลาบนี่ล่ะเนาะ
ถูกไข่มดแดง
น้องมันก็ยังรู้ความพี่น้องเอ้ย
ดอกเจ้าเพน
แต่ว่าเอื้อยเพิ่นนี่บ่หลาบเลย <laughs> แฮ่งเฮ็ดใส่
มันก็ ไปดินนำผู้บ่าวเด้ตอนค่ำอยู่โรงเรียน
ว้าว
โดย
ให้เชื่อ
อืม
ลงไปนำ
บ่เห็นบ่
ผู้บ่าวกับผู้บ่าวบ้านนากลาง
อืม
สวรรค์
บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเนาะส่ำนี้ก็คือมีผู้บ่าวสิบสามปีสิบสองปีหั้นนะ
เอาผัวไว้
อืมเอาผัวไว้นำนั่นล่ะเนาะ บางทีเพิ่นก็จั่งใดพี่น้องบ่มีเวียกเฮ็ดแหน่เนาะ จั่งใดบางทีก็บ่เรียนหั้นนะ ไปนำหมู่แล้วก็เออติดหมู่แล้วก็มี
บ่ให้ดอก
ในเมืองเราก็มีอยู่เนาะแต่บ่หลายบ่บ่คือบ้านนอก เพราะว่าบางคนก็สิตั้งใจเรียนพี่น้องเนาะ
นางว่าเอาเข้าไปให้เจ้าอ่อน
โดย
เจ้าโลด
เอื้อยก็
อันนี้หันห้องปห้าละหลาได้
อืมหากว่าอ่านบ่เป็นบ่ล่ะ อืม ผู้หญิงเห็นแล้วแหละเนาะ เอื้อยเห็นเอื้อยดอกถ้าว่าซุมื้อนี้นะ
แต่แชทกับผู้บ่าวหันเขียนได้
บ่
ก็บ่ได้จักโล
มีโอกาสได้เรียนก็บ่เรียนเนาะพี่น้อง คือเอื้อยนี่รู้ใหญ่แล้วมันใกล้เวลาแล้วพี่น้อง แบบว่าเนาะจั่งใดเราเรียนผัดสิเอาเวลาใดไปหาอยู่หากินก็เออคิดไปแบบนั้นแหละ แต่ว่าถ้าเรียนก็ได้ถ้าว่าเรามีเงิน อ่า มีทุนหลายหั้นนะ <laughs> ต่อให้ใหญ่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
แกก็ได้ติ
ได้ เพราะว่าเพิ่นนี่มาสอนฮอดเรือนก็ได้นะพี่น้องเอ้ยในครูนี่ <laughs> คุณครูนี่บ่ยากคะแนนมีเงิน มันก็บ่บ่เกี่ยวกับอายุหากว่าเราใหญ่แล้วก็สมควรสิ หาอยู่หากินเป็นหั้นนะ แต่ว่าอันนี้หากก็สิบสามปีก็ออกโรงเรียน ก็ส่ำบ่ออกหน่อยล่ะเนาะบ่ได้เข้าเลย หมู่เข้าผัดออกมาอยู่พี่ก็บ่เข้าอยู่พี่ ถ้าว่าอยากเข้าแท้ก็ย้ายมาก็ได้ เอากินนี่ล่ะเอ้ย เอื้อยก็มาหานี่แหละสิว่าจั่งใดเนาะก็เป็นห่วงเป็นใยแหละพี่น้องเอ้ย ผู้อื่นก็ยังว่าเนาะเป็นห่วงก็บ่ปานใดคือเพิ่นก็มีลุงมีป้าแต่ละคนเนาะ มีอ้ายมีหยังหลายคนอันนี้เพิ่นบ่มีไผพี่น้องเอ้ยมีแต่เอื้อยกับพ่อพ่อก็บ่ได้ค่อยอยู่นำแหละสิว่าจั่งใด ก็เป็นห่วงเนาะ โดยดีว่าสิว่าจั่งใดก็จั่งเว้ากันใหม่เนาะอีหล่ะเนาะมีแต่เจ้าก็บอกเพิ่นคือเอื้อยเว้าหั้นแหละ
ข้ามักพริก
ถ้าว่าหมู่เพิ่นมาก็มีแต่ให้ออกไปเล่นอยู่นอกบ่ให้มากวนอยู่ใน
มีเขาก็เห็น
เดี๋ยวก็ฮ้ายกันอีก
อยาก
อ่ะนี่ล่ะเดี๋ยวเอื้อยก็ขอจบคลิปก่อน
ข้าเพียงตัวขายขานหัวเป็น
สบายดีได้อล่ะเด้อ
โล
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็แวะเข้ามาหาน้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้กันเนาะเป็นห่วงทั้งน้องเพิ่นหั้นแหละ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องไอ้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โดยจากคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี